การไถนานี่ ไถกินขอบก่อน แล้วมาเก็บงานตรงกลาง กับไถกินกลาง แล้วมาเก็บงานตรงขอบ ไถแบบใดเร็วกว่ากัน ไถแบบใดดีกว่ากัน มื้อนี้ผมจะมาบอกสู่พี่น้องฟังครับ ว่าแบบใดดี แล้วก็มีความแตกต่างกันจังใด สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านครับ สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ผมจะมาเว้าเรื่องการไถนาให้พี่น้องฟัง เพราะว่าพี่น้อง FC ถามกันเข้ามาเลยว่า การไถนานี่ เฮาไถแบบกลางซะก่อน แล้วก็มาเก็บขอบทีหลัง แล้วก็ไถขอบก่อนมาเก็บกลางทีหลัง ลักษณะแบบใดมันสิเร็ว และมันสิดีกว่ากัน ผมสิบอกสู่พี่น้องฟังครับที่นี่ การไถนานี่ อยากให้ดีก็คืออย่าไถฮามนะพี่น้องเด้อ นี่แหละคือดีที่สุด และอย่าไถฮามเป็นเด็ดขาด ถ้าไถฮามน่ะคือบ่ดีโลด การไถนาเนี่ย ถ้าเฮาไถเนี่ย ไถข้างก่อน เขาเรียกว่าเก็บข้างก่อน เก็บข้างคันนานี่ เก็บข้างคันนามาซะก่อน แล้วก็มาเก็บไอ้ตรงกลางทีหลัง ไถในลักษณะแบบนี้นี่ ตรงมุมคันนานี่ จะมีรอยรถ ฮอยรถเฮานี่หลายครับ นี่คือข้อเสียเด้อ ข้อเสียก็คือถ้าผู้ใดเจ้าของนาบ่มักฮอยรถหลายก็อย่าไถแบบนี้ อย่าไถกินขอบซะก่อน แล้วมาเก็บกลาง นี่แหละ ฮอยรถหลาย บางท่านก็เจ้าของนาเพิ่นก็บ่มัก แต่ข้อดีก็คือเฮาต้องเบิ่งหน้างานครับ หน้างานแบบใด คือขอบคันนา ถ้าขอบคันนานี่ เขาเรียกว่ามันต่ำหรือมันหลุบ เฮาก็ต้องไถแบบนี้ครับ เพื่อหยัง เพื่อเอาดินนี่ เปิดหน้าดินไปหาคันนา ให้ดินนี่ไปหาคันนาแล้ว มุมคันนาน่ะ มันจะตื้น จากที่มันเลิกๆเพียงแอวน่ะ มันจะตื้น ถ้าในลักษณะแบบนี้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การไถกินกลางบัดนี้ ผมจะพาพี่น้องเบิ่งไถกินกลาง ไถกินกลางลักษณะแบบนี้ เนี่ย ไถกินกลางลักษณะแบบนี้ มันก็มีข้อเสียคือกันนะครับพี่น้อง ข้อเสียจังใด ถ้าตรงกลางมันสูงอยู่แล้ว พี่น้องไถเข้ามาอีกแฮ่งสิสูง ข้างนี่ มุมข้างคันนานี่ ไอ้ตรงแจคันนานี่ ถ้ามันเลิก เฮาเก็บงานสุดท้ายนี่ มันแฮ่งจะเลิกครับ นี่คือข้อเสียเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งหน้างานดีกว่า ผมจะบอกว่าให้พี่น้องเบิ่งหน้างาน ถ้าพี่น้องเบิ่งหน้างาน สมมุติว่าหน้างานเฮานี่หลุบกลาง หลุบกลางขอบสูง ให้พี่น้องไถลักษณะแบบนี้ คือไถกินกลาง ถ้าอีกหน้างานก็คือหน้างานหนึ่ง ลักษณะแบบนี้ เนี่ย ถ้าลักษณะแบบนี้ก็คือ คันนามันหลุบ คันนามันเลิก เฮาก็ต้องไถเปิดออก ไถดินเปิดออก เพื่อหยัง เพื่อจะให้ดินนี่ไปกลบคันนาที่มันเลิก นี่แหละ ให้พี่น้องเบิ่งหน้างานดีกว่า ถามว่าแบบใดดี สองแบบนี่ ดีทั้งหมดครับ ทั้งสองแบบ ถามว่าไอ้สองแบบนี้ แบบใดเร็ว สูสีกันครับ บ่มีแบบใดเร็ว บ่มีแบบใดช้า สูสีกัน มันขึ้นอยู่กับพี่น้องไถ ขึ้นอยู่กับหน้างาน ขึ้นอยู่กับดินแข็งบ่แข็ง นี่ล่ะ พี่น้องข้องใจในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้คือเก่า พี่น้องมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมมา อยากมีความคิดเห็นในช่อง พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอก คอมเมนต์เข้ามาแชร์ข้อมูล แชร์ประสบการณ์กันได้ครับ นี่แหละ ข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ตอนน้อง การไถทั้งสองแบบนี้ แบบนี้ฮอยรถจะหลาย ไถแบบนี้ฮอยรถจะหน่อย เพราะว่าเฮาเก็บงานแล้วเฮาออกเลย จะบ่มีฮอยรถไถ เนี่ย แต่มันก็ตามมีข้อเสียคือกันล่ะ พี่น้องต้องไปเบิ่งหน้างานพี่น้องซะก่อน ถ้าหน้างานพี่น้องแจคันนามันหลุบ ถ้าพี่น้องไถแบบนี้ เก็บงานครั้งสุดท้าย มันก็แฮ่งจะเลิก มันแฮ่งจะหลุบลงไปอีก แบบนี้ ถ้าหน้างานพี่น้อง มุมคันนามันสูง ถ้าพี่น้องไถเปิดเข้าไปอีกแฮ่งสูงตื่ม ให้พี่น้องเบิ่งโดยรอบของคันนาซะก่อน ว่านาที่เฮาไปรับจ้างนะ มันเป็นลักษณะแบบใด ข้างคันนานี่มันเลิกบ่ หรือมันตื้น ถ้ามันเลิกก็ให้พี่น้องไถเปิดออกไปหาคันนา ถ้ามันตื้น ให้พี่น้องไถแบบนี้ ไถเปิดออกมาหากลาง เนี่ย นี่แหละเทคนิคมาฝากพี่ตอนน้องครับ การไถนา พี่น้อง ผมเชื่อแล้วว่า FC ผม หรือพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมผมนี่ ต้องเป็นมือใหม่สำหรับการขับรถไถครับ ถ้าพี่น้องมือใหม่ขับรถไถก็ฝากกดติดตามไว้ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมนะครับ ข้องใจในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์สอบถามได้ทุกเวลาครับ ทุกเมื่อทุกเวลาผมจะตอบให้เร็วที่สุดเลยครับ เพจเสี่ยแขกเกษตรบ้านนอก เพจได้พี่น้องปลิวไปแล้ว <laughs> ผมเพิ่งจะสร้างเพจขึ้นมาใหม่ ถ้าพี่น้องเข้าไปติดตามทางเพจครบเครื่องเรื่องเกษตร เรื่องมันสำปะหลังกะ พี่น้องกะ ถ้าเห็นเพจใหม่ผมกะ ตอนนี้กะบ่รู้ว่าคนติดตามไปได้ที่เท่าไหร่ละ อาจจะบ่ทันถึงหมื่นดอก เพราะว่ามันเป็นเพจใหม่ครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ ครบเครื่องเรื่องมันสำปะหลังเด้อพี่น้องเด้อ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับมันสำปะหลังกะกดติดตามไว้ ทางด้าน YouTube ก็ปกติคือเก่าครับ ปกติคือเก่า ก็ใช้ช่องนี้ช่องเดิมคือเก่าครับ ฝากกดติดตามไว้นะ พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ได้สาระได้ความรู้จากคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไปส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ